สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดู Bitcoin กันเหมือนเดิมนะครับ ในตอนนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่า Bitcoin มีการตกลงมานะครับ แล้วตัวผมเนี่ยก็ดอยเหมือนกันนะครับ คือการที่ Bitcoin มีการตกลงมา สองถึงสามพัน จุดในตอนนี้เนี่ยมันทำให้กราฟ Bitcoin มันดูแย่ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จากกราฟในตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูกันที่ทรง Bull Flag ก่อน เราจะเห็นได้ว่ามันมีการย่อลงมานะครับ แล้วมันมีการตกลงมาต่อ แต่ยังไงก็ตามมันยังไม่ปิดแท่ง แน่นอนว่าการที่ Bitcoin แท่งก่อนหน้าแท่งเทียน week เนี่ยนะครับปิดแบบนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยผมบอกตามตรงว่าผมไม่ชอบอยู่แล้วแหละนะครับ คือปิดแบบนี้เนี่ยเป็นการบอกมาเลยนะว่า ตอนที่ Bitcoin พยายามขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันขึ้นไปไม่ไหวจริงๆนะครับ พอชนแนวต้านที่สำคัญคือประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ยโดนคนเทขายนะครับ แล้วมันทำให้ตกลงมาแทบจะอยู่ราคาเดิมเลย ทีนี้มันปิดเป็น Gravestone Doji ไหม ก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ใช่ Gravestone Doji นะครับ แต่มันเป็นแท่งเทียนที่บอกมาว่า อาจจะเกิดการกลับตัวได้นะ ถ้าเป็นแบบนี้ ซึ่งการปิดแท่งเทียนแบบนี้นะครับ มันเป็นข้อเสียใช่ไหม แต่ในข้อเสียมันก็ยังมีข้อดีอยู่นิดหนึ่ง คือมันปิดอย่างนี้ก็จริง แต่มันปิดยืนเหนือเส้นสีเขียวข้างบน มันยังพอตีความอีกแบบหนึ่งได้ว่า Bitcoin เนี่ยมีการ break bull flag ขึ้นมานะ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ขึ้นไปในตอนนี้นะครับแต่มันก็เบรกขึ้นมาและพยายามที่จะยืนเหนือตรงเส้นสีเขียวข้างบนให้ได้อยู่นะ อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งถ้ามันจะขึ้นไปจริงๆนะครับ จุดแรกที่ผมช้อนเลยนะครับ บอกตามตรงว่าผมช้อนตรงเส้นสีน้ำเงินจุดตรงนี้นะครับ ราคาประมาณ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย ไปจนถึง หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ไอ้ตรงจุดเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ผมกลับเข้าไปช้อน Bitcoin นะครับ หลังจากที่มันมีการตกลงมา แต่ทีนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันตกมาไม่หยุดอย่างเมื่อวานนะครับ Bitcoin มีการตกลงไปสูงสุดที่ประมาณ หกหมื่นหกพันแปดร้อย เนาะ แต่ตื่นมาเนี่ยมันปิดแท่งยืนเหนือประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ได้ เอาเป็นว่าแผนสำหรับตัวผมในตอนนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะดูแล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนกับตัวเองได้นะ สำหรับผมในตอนนี้นะครับ จุดเส้นสีน้ำเงินเหล่าเนี่ย เป็นจุดที่ผมจะช้อน Bitcoin ถ้าเกิด Bitcoin มันเกิดการปิดแท่งแล้วต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินข้างล่างสุด ซึ่งเป็นราคาประมาณ หกหมื่นหกพันสองร้อย เนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันอาจจะทำให้ราคา Bitcoin ตกลงไปถึง หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย ไอตอนที่มันปิดแท่งต่ำกว่าเนี่ย ตัวผมอาจจะขาย Bitcoin หรือว่ายอม เอส แอล นะครับ เพื่อตัดขาดทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจุดเหล่านี้รับอยู่นะครับ แล้ว Bitcoin เกิดการดีดกลับขึ้นไป มันมีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่จะทำให้ Bitcoin สามารถกลับขึ้นไปจนถึง เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบห้า ได้เลยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆวางแผนเลยนะครับ แต่สำหรับผมในตอนนี้เนี่ยคือผมดอยอยู่นะ ดอยประมาณพันกว่าจุดเองนะครับ รู้สึกว่ามันยังสามารถเป็นได้สองมุมนะ ก็เลยอยากลองเสี่ยงเข้าไปดูนะครับ ตัวผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปเสี่ยงมั่วๆนะ มันมีเหตุผลนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามาดูกันที่ แมค ดี ใน Time Frame Week นะครับ เราจะเห็นได้เนาะ มันเพิ่งตัดกันขึ้นเอง และไอ้แท่งเทียนสีเขียวที่มันตัดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นแท่งเทียนที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะ มันไม่ใช่แท่งเทียนที่ตัดขึ้นมาแล้วมันต่ำลงไปเรื่อยๆนี่ถูกไหมครับ ก็ยังพอมีโอกาสลุ้นนะว่าไอ้ตัดขึ้นครั้งเนี้ยมันอาจจะทำให้ Bitcoin สามารถขึ้นไปต่อได้นะ อาจจะเป็นการขึ้นหลอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ การเล่น spot ในครั้งนี้ของผมเนี่ยนะครับ มันอาจจะเป็นการเล่นขำๆเท่านั้นเองนะครับ เป็นการเล่นในระยะสั้นๆ แต่แน่นอนนะครับ แง่ดีก็ต้องมีแง่ร้ายถูกไหม ตอนนี้เนี่ย Stochastic อาร์ เอส ไอ ของ Bitcoin มีการขึ้นมาอยู่ในโซน Overbought แล้วนะครับ ถ้าเกิดมันปิด week ขึ้นมาแล้วมันตัดลง โอเค อาจจะดูไม่ดีจริงๆนะครับ แต่ในตอนนี้เนี่ยรอดูไปก่อนนะครับ รอดูว่ามันจะเล่นยังไง มันเพิ่งจะเริ่มแท่งใหม่มาไม่กี่วันเองนะครับ วันเดียวเองเนาะ ส่วนใน time frame มันนะครับ ต้องบอกว่ามันจะเล่นอย่างนี้จริงๆหรอ Bitcoin จะเหลี่ยมกับผมจริงๆใช่ไหม คือตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยคือมันเหมือนจะตัดขึ้นนะครับ แต่มันยังไม่ปิดแท่งเนาะถูกไหมพอยังไม่ปิดแท่งมันยังตัดสินอะไรไม่ได้นะครับ มันเกือบจะตัดขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะมันกลายเป็นปากเป็ดอีกแล้ว มันเหมือนจะตัดขึ้นแล้วมันกลายเป็นปากเป็ดนะครับ มันอาจจะส่งผลให้ตกลงไปต่อได้นะ ถ้ามันปิดราคาแถวนี้นะครับ คือมันจะไม่ตัดขึ้นนั่นเองเนาะ ก็ดูให้ดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใน time frame มันไม่ยอมตัดขึ้นเนี่ย แปลว่าตัวที่จะส่งผลให้ Bitcoin ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้น้อยลงไป หนึ่ง ตัวนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน ถ้าเรามาดูกันนะครับ เราจะเห็นเนาะว่าทุกครั้งเนี่ยที่ถ้าเกิดว่า Bitcoin มันกำลังจะขึ้นไปต่อเนาะ เป็นโมเมนตัมที่จะทำให้ Bitcoin วิ่งขึ้นไปเนี่ย แท่งเทียนหรือว่าราคา Bitcoin เนี่ยมักจะยืนเหนือเส้นสีเขียวเห็นไหมครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น trend bearish นะครับ เส้นสีเขียวตรงเนี้ยจะกลายเป็นเส้นแนวต้าน แล้วถามว่ามันจะถึง top เมื่อไหร่ ทุกครั้งเวลามันจะถึง top นะครับ ราคา Bitcoin เนี่ยมักจะวิ่งขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปแล้วทำให้ราคาแท่งเทียนเนี่ยขึ้นไปเลยทางเส้นสีแดง ขึ้นไปเลยทางเส้นสีเขียว แล้วไอ้สองเส้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากๆเมื่อไหร่นะครับ มันจะเป็นจังหวะที่บอกมาว่าแถวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น top แล้วนะ อย่างในรอบนี้นะครับก็เป็น top ของ Bitcoin ถูกไหมครับ ในรอบนี้ก็เป็น top ของ Bitcoin เนาะ ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยทั้งสองเส้นยังห่างกันมากๆ แต่มันมีจุดหนึ่งที่น่ากังวลก็คือ ถ้าเกิดว่าเรามาดูย้อนในอดีตเนาะ ตอนก่อนที่ Bitcoin จะขึ้นเนี่ยนะครับ มันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่มันห่างกันมากๆ เห็นไหมไอ้ช่วงจังหวะเนี่ย เส้นสีแดงวิ่งขึ้นไป เส้นสีเขียววิ่งลงมา สักพักหนึ่งเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นนะครับ เกิดการ crash อย่างหนัก แล้วหลังจากนั้นค่อยวิ่งขึ้นไป จากที่ผมดูนะครับใน cycle ทั้งหมดนะ มันเกิดแบบนี้มาแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ ก็คือราคา Bitcoin เนี่ยเหมือนจะทำท่าทีดีแล้วแหละ เหมือนจะเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็เริ่มตกลงมา ตกลงมาจนอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว แล้วก็วิ่งขึ้นไปใหม่อีกรอบนึง แล้วสุดท้ายเส้นสีแดงวิ่งขึ้นไป เส้นสีเขียววิ่งลงมา สุดท้ายเกิดการ crash อย่างหนัก สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างคล้ายๆอยู่นะครับ คือราคาบิตคอยน์วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา เส้นสีเขียวเป็นเส้น support มาโดยตลอด สุดท้ายกลับลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว ต่ำลงมาต่ำลงมานะครับ แล้วกลับขึ้นไปได้ ทีนี้เนี่ยไอ้แท่งปัจจุบันเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันเกิดการตกลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียวอีกรอบหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยแล้วเส้นสีเขียวมันวิ่งลงแล้วเส้นสีแดงมันหักขึ้นเนี่ยอันเนี้ยก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะส่งผลให้เกิดการ crash หรือว่าเกิดการตกได้อย่างหนักนะ มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรก็ได้ที่เข้ามาแล้วทำให้เกิดการตกแบบสถานการณ์โควิดก็ได้นะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเหตุการณ์โควิดเหมือนเดิมก็ได้เนาะ ก็อันเนี้ยให้รู้ไว้เพื่อระวังตัวไว้ละกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาถึงสรุปเลยดีกว่านะสำหรับผมในตอนนี้นะครับ ตัวผมเนี่ย คิดว่าผมยังขอถือ Bitcoin ดูสถานการณ์สักพักหนึ่งก่อนนะครับ จุดที่ผมตั้ง เอส แอล ไว้เนี่ยผมได้บอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะ ถ้าเกิด Bitcoin มีการตกลงมานะครับ ต่ำกว่า หกหมื่นหกพัน เมื่อไหร่ ปิดแท่งด้วยนะ ไม่ใช่ตกลงมาแป๊บเดียวแล้ววิ่งขึ้นเนาะ ตกลงมาแล้วปิดแท่งต่ำกว่าเมื่อไหร่เนี่ย โอเค ผมจะยอมแพ้นะครับ ผมจะยอมแพ้ทั้ง spot ทั้ง future เลยนะครับ ยอมขาดทุนนิดหน่อยแล้วออกมาดูสถานการณ์ดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าราคาบิตคอยน์ยังเล่นอยู่แถวเนี้ย ยังเล่นอยู่ หกหมื่นแปดพัน หกหมื่นเก้าพัน หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ผมคิดว่ายังพอมีโอกาสเสี่ยงได้อยู่นะครับ เพราะมันยังอยู่ในช่วงโซนรับของ Bitcoin นะ ยังมีโอกาสที่มันจะทำให้ Bitcoin เด้งขึ้นไปได้อยู่ อันนี้นะครับเป็นแผนส่วนตัวนะครับ เพื่อนๆลองนำสิ่งที่ผมบอกเนี่ย ไปปรับเปลี่ยนกับแผนของเพื่อนๆดูกันเองแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ